เน่ไปเร็ว
เร็วแน่ เร็วแน่เร็วแน่
จ้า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  บ่ทันโรงเรียนร้านสิบ่ทันโรงเรียน มาจ้ามื้อนี้มาจัดเมนูตาม เมนูตามกระแสมีคนว่า เฮ็ดเมนูตามเชฟกระทะห่างแน่ จัดให้ <laughs> กระเทียมกระเทียมเอ้า ใส่กระเทียมลงไปอ่ะน้ำมันน้ำมันน้ำมันไฟหอนแล้วมีน้องไฟหอนแล้ว อู้ย ต้องดังฟืนน่ะมันคือในอันนะ ให้มันคือต้นฉบับหั่นนะ มื้อนี้อากาศหนาวมาดังไฟกลางเดิน เซฟกระทะฮะ ถ้าได้กระทะมาใหม่มาจัดเลย นี่ก็คือกระเทียม ใส่กระเทียมลงไป
ไก่
กระเทียมลงไปพริกพริกเอาพริกมาให้ปลาเร็วๆเอาพริกมา
นี่หนูได้เตรียม หา
เด้แน่นั่นน่ะในเครื่องปั่นน่ะเห็นบ่ เออนั่น พริกจ้ะพริก
ปะ
โอ้ยไปแล้ว
กระทะเหล็กไผ่ไผ่ยังไง
ฮะ
ตามด้วย ตามตามตามลงสิเลยเออ ไม่ต้องสนหรอก
ไม่ต้องสนหรอก <laughs> กะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำเอายังใส่อีก หมูสับอ่ะ
เนียน
นี่คือหมูสับจ้ะ
บักเลนด้วยล่ะ
อันนี้คือหมูสับนะพี่นะ
หมูปั่น
โอ้ยข้าวไอ้เอาใส่ไข่ก่อนนะ ไข่มาไข่มา ตอกไข่มือเดียวนะก็ต้องตอก มาเอก อืมมีรสเออ หน่อย ตอกแบบบ่คือไผนะเห็ดนะ กะลำเอ๊ะหมูสับหมูสับกะลำมาให้ป้าจับกะลำมา
เออ
หมูสับลงไป
กะลำ
ฮู้ร้านก็สิบ่ทันโรงเรียนแหละ ร้านก็พาไปโรงเรียน
ไป
กะลำบ่กะลำบ่ทันได้ซอยนะตัวเป็นหัวมา
อยากจะใส่บนหัวเลยวะ
เอออันนั้นก็เลยเรียกก็เลยค่ะป้า เรียกเขาเลยเขาเรียกค่ะป้า
นี่มึงเอ็ดหมอขว
เออ พระพระพระ อย่ามาท่านร้านไปโรงเรียน อันนี้คืออันนี้คือกะลำพันปีนะพี่นะ ซื้อมาแต่จักเท่าใดสมัยใดแล้ว ว้าย อย่าร้านมาท่านไปโรงเรียนว้าย ตายแล้ว พัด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  นั่งลงละนั่งลงพัดพัด เอาเจ้าอีกยังอีก
พี่เจ็บหมอนะ
มะเขือเทศมะเขือเทศ
เออกำลังคือคนสุดดู
มะเขือเทศมะเขือเทศ คนเล่คนเล่บักลาคนเล่ อ่ะ เคเขือเลน ใส่ลงไป อ่า การกับพาไปโรงเรียน
บ่ทันโรงเรียนได้นี่
อ่ะ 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 เลยคนเลยคนเลย
โอ้ยจริง
จับน้ำจับน้ำ มาเครื่องปรุงมาจับเครื่องปรุงมา น้ำปลาน้ำปลา แม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้
เป็นคลิปที่ปวดล้างที่สุดเลย
โอ้อย่าต้นมะพริกกัน รสดีลงไปจ้า
กินมาเบิ่ง
น้ำตาลน้ำตาลป่าเด้น้ำตาลเด้ใครมาดู
เดี๋ยว
น้ำตาลป่าเด้ ว้าย ป่าบอกเอาน้ำใส่เลยตัวเอาน้ำใส่นี่แล้วก็เทหัวหัวป่าไปน้ำนี่เลย ให้น้ำตาลเลยจ้ะพี่น้อง ป่าเด้อ
เป็นคอนเทนต์นี่ คอนเทนต์
อู้เป็นตาอยากะลิ เป็นตาแสบเนาะ
ไว้ไว้ปะไว้ไว้
โอ้ร้านจิบทานเฮียน มามามาที่แห้งแต่อันน่ะมาใส่จังหน่อยเปิดเปิดเปิดก๊อกเปิดก๊อก
นี่เปิดน้ำเปิดน้ำเปิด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 
แล้วมันเหยียบต้นพริกปะ ค่อยๆก็ได้ว้ายพอแล้วพอแล้ว วู้ยมาหมดก๊อก อาบน้ำซะบัดนี้โอ้ยจะแม่น ไง น้ำไหลเกินแล้วบัดนี้ โอ้ยควันควัน แม่ไป
เร็วแน่เร็วแน่เร็วแน่
จ้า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  ท่านเฮียนร้านสิบท่านเฮียน
กินกิน นี่ กดน้ำเลยยะ
มามาจานมาจานมา
ว้าวนี่
โอ้ย ถือดีๆนะกลัว
ไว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  แม้ขั้นตอนชิม
ถือดีๆถือดีๆ เสร็จเรียบร้อย
ก็บักพริก ก็บักพริก
มาเสียมเสียมเสียม
ป้า
อืมครับ อืมกินกิน กินกินแล้วก็เพี้ยน มันบวงมาอีกนะ อ่าอืมอ่ะอ่ะกินอะไรไปโรงเรียนนำนำนำสดใสสดใสกินแล้วฟ้าไปโรงเรียนไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้แซ่บอ่ะ
แซ่บ
ยกเป้าเซฟกระทะบิน